พิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ลานหน้าสโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พลโทปรีชาจึงมั่นคง แม่ทัพน้อยที่สอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกดำริให้ทุกหน่วยดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งได้ทันต่อสถานการณ์รวมถึงการประสานส่วนราชการในพื้นที่บูรณาการร่วมกันในการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยให้ตรวจความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกันทั่วประเทศและกองทัพบกได้กระทำพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งและปล่อยขบวนรถร่วมกับหน่วยงานภาคีในระดับภูมิภาคที่กองบัญชาการกองทัพบกในวันนี้ซึ่งในปีนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สองได้เชิญหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมบูรณาการดำเนินโครงการณกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีโดยมีส่วนราชการในพื้นที่ได้แก่บริษัทปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตห้า การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครราชสีมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้านครราชสีมา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม และเทศบาลตำบลโพกลาง ซึ่งได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าร่วมตรวจความพร้อมในพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งและปล่อยขบวนรถช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งดังนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยจำนวนหนึ่งกองร้อยพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวนสองคันศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่สามจัดรถบรรทุกน้ำจำนวนห้าคันจัดรถผลิตน้ำประปาจำนวนหนึ่งคันศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลพัฒนาที่สองจัดรถบรรทุกน้ำจำนวนสองคันจัดรถขุดเจาะน้ำบาดาลจำนวนหนึ่งคันรถเครื่องสูบน้ำจำนวนหนึ่งคันศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการช่วยรบที่สองจัดรถบรรทุกน้ำจำนวนสี่คันจัดรถผลิตน้ำดื่มจำนวนหนึ่งคันและจัดรถครัวสนามจำนวนหนึ่งคันเพื่อประกอบอาหารสำหรับชุดบรรเทาสาธารณภัยที่ได้ออกปฏิบัติภารกิจสำหรับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในอัตราเข้าร่วมการตรวจความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัยในครั้งนี้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกส่วนมีความร่วมมือและความพร้อมในการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที และเต็มขีดความสามารถ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สอง รายงาน